สวัสดีสมาชิกนะคะ ที่นี่มีรักทุกท่านมาเจอกับโดริเช่นเคยนะคะ ในพอดแคสต์ episode นี้นะคะ มากับ 4 เทคนิคนะคะ การดึงดูดนะคะ คนรักที่ใช่ด้วยกฎแรงดึงดูดนะคะ คือการสั่งจิต มารู้ก่อนนะคะว่าเราจะได้ยินแหละนะคะ ในสายพัฒนาตนหรือว่า คนที่เข้ามาอ่านหนังสือ จะได้ยินคำว่าสั่งจิตหรือดึงดูดนะคะคำว่าดึงดูดเนี่ยนะคะ มันคือกฎแรงดึงดูดนะ ที่จริงมันคือกฎของสมองหรือว่าโฟกัสนะคะ ยิ่งเราโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พอจดจ่อพอโฟกัสและลงมือทำผลลัพธ์สิ่งนั้นจะปรากฏขึ้น เพราะเราต้องรู้ก่อนนะคะ เรื่องจิตวิทยา เรื่องกฎแรงดึงดูด เรื่องประสาทวิทยาเนี่ยมันเกี่ยวกับ ระบบสมองนะคะ ระบบโฟกัส หรือเรียกว่าสมองส่วนเอกิตนะคะ Reticular Activating System สมองส่วนนี้อยู่ตรงส่วนก้านสมองนะคะ เราทุกคนมีสมองส่วนนี้ หรือเรียกง่ายๆว่า สมองส่วนฟิลเตอร์ตัวกรอง ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นก็เหมือนกับ ระบบอัลกอริทึมของ Facebook หรือว่าTikTok หรือ YouTube สิ่งไหนก็ตามที่เราโฟกัสสนใจจดจ่อ สิ่งนั้นจะเหมือนกับจะปรากฏขึ้นในโลกของความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันคือกฎนะคะ ที่เวลาที่เราโฟกัสหรือกฎของความคิดเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราคิดที่จะอยาก ประสบความสำเร็จในด้านเงินทอง ในด้านของความรักในคลิปนี้นะมันคือเรื่องของคนรักนะคะ ที่ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ลิถามเพื่อนๆหน่อยนะคะว่ามุมมองหรือ วิธีคิดที่เรามีกับตนเองเนี่ย เราคิดว่าความรักเป็นยังไง มันคือทัศนคติของเรา ถ้าใครตอบได้วันนี้นะคะ ที่คำถามที่ลิส่งออกไป ที่ถามว่ามุมมองเพื่อนๆนะคะ ในมุมมองทัศนคติความรักในตอนนี้ของเพื่อนๆเป็นยังไง ที่บอกว่าอยากจะเจอคนรักดีๆ อยากจะมีคนรักแบบที่ใช่ เรามีมุมมองความรักแบบไหนกันแน่เอาไว้ถามนะคะ มีมุมมองแบบไหนตอบข้างล่างมาได้นะ เพราะมันคือทัศนคติของเราที่มันมีต่อตัวเราแหละ กลับมาที่ตรงนี้นะคะ คือเราใช่ไหมว่ากฎแรงดึงดูด มันคือกฎนะคะของโฟกัสของสมองหรือว่าความคิด เพราะว่าโลกใบนี้คือโลกของพลังงานนะคะ เราต้องปรับ mindset ก่อนว่ามันคือโลกแห่งพลังงาน คนรักที่เราต้องการมันเป็นพลังงานดีๆหน้าที่ของเราคือ ปรับหรือว่าจูนคลื่นของเราให้นะคะ มีเลเวลระดับเดียวกัน มันคือการปรับเปลี่ยนที่ภายใน โลกภายในคือโลกความคิดของเรา เดี๋ยวภายนอกเปลี่ยนตาม เพราะฉะนั้นนะคะ 4 เทคนิคนะคะ สั่งจิตดึงดูดรักที่ใช่ด้วยกฎแรงดึงดูดของความรัก กฎแรงดึงดูดคือกฎของความคิดเราค่ะเราคิดแบบไหนเราจะดึงดูดเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์เข้ามาหาเราแบบนั้น ดังนั้น ข้อหนึ่งนะคะคือ ปรับภายใน อย่างที่ลีถามต้นคลิปไปว่ามุมมองความรักของเพื่อนๆเป็นแบบไหนบางคนบอกว่าความรักดีๆไม่มีนะคะ ผู้ชายดีๆเขาเอาไปหมดแล้วหรือผู้หญิงที่เก่ง เป็นของคนอื่นหมดแล้วหรือมีรักที่ไหนมีทุกที่นั่นมันคือมุมมองหรือว่าทัศนคติของเราเราปรับตรงนี้นะคะข้อหนึ่งคุณต้องปรับภายในปรับที่ภายในโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอก ความคิดคุณผ่านเดี๋ยววิธีการตามมา คีย์ที่ลีใช้เลยนะ ให้คุณคิดน้อยๆแต่ให้คุณสนุกมากๆเวลาที่เราใช้กฎแรงดึงดูดเราต้องมีความเชื่อนะคะความเชื่อเนี่ยความหมายของมันก็คือมันจะเชื่อมนะคะเชื่อมโลกของความคิดกับโลกของความเป็นจริง ดึงดูดนะคะวันนี้คนที่ จะประสบความสำเร็จจริงๆนะมันต้อง มีทัศนคติที่ว่าฉันเป็นที่ดึงดูดเวลาคุณคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นที่ดึงดูด คุณจะเริ่มพัฒนา นะคะมนุษย์เหมือนกับต้นไม้หรือพลังงานดีๆความรักดีๆนะคะ เขาจะเคลื่อนย้ายเข้ามาหาเราเองเหมือนกับกฎพลังงานกฎแรงดึงดูดดังนั้นนะคะปรับภายในคิดให้น้อยสนุกให้มากทำด้วยทัศนคติที่มันเป็น positive พลังงานบวก โทนี่โรบินนะคะบอกว่า คนเรามีแต่หาแต่ไม่เคยสร้างเพราะฉะนั้นแบบแปลนหรือว่า พิมพ์เขียวของ คนรักในอุดมคติหรือว่าในทัศนคติของเราเพื่อนๆคิดว่าเราสร้างมันได้ไหม สำคัญคือความเชื่อ เราจะเชื่อได้จากไหนเราต้องปรับนะคะ พลังงานภายในของเราฉะนั้นโลกภายในคือโลกของความคิด คิดแบบไหนกับตนเอง เริ่มต้นที่ตัวเองหมดเลยค่ะ ข้างนอกไม่เกี่ยวแล้วเพราะฉะนั้นเราจะสำเร็จได้เราต้องปรับที่ energy พลังงานภายใน ภายในก็คือความคิดคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมมันมีไหมมัน มีอยู่แล้ว มากมายเหลือเฟือสำหรับเรา สมองของเราเป็นแบบนี้เวลาที่เราเทรน ให้ตัวเองคิดบวกเนื่องด้วยเราเป็นคนคิดลบนะคะคิดลบคือจากสิ่งที่เรา ดูนั่นแหละนะคะข่าวสารบ้านเมืองละครด้านลบอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันเป็นถ้าไม่อยากมีความคิดลบนะถ้าไม่อยากมีภายในที่มันเหมือนเดิมคุณต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสิ่งที่คุณดูคุณเสพ สมองชอบ เวลาที่เราฝึกตนเองให้เป็นคนคิดบวกใช่ไหมสมองจะต่อต้านแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกตนเอง 21 วันนะคะขึ้นไปต่อเนื่องมันสมองจะเป็นที่ คอยกรองให้คุณเองนะคะเรื่องนี้ มันสมควรที่จะคิดลบไหมแล้วเราจะมีแววตา แห่งความ แห่งแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นนะคะ ปรับที่ภายในคิดให้น้อยสนุกให้มากโลกความคิดโลกภายในของคุณทัศนคติของคุณที่มัน เป็นเสียงในหัวของคุณอะนะคะคือการที่เราพูดกับตนเองในหัวของเราเนี่ย เราพูดแบบไหน ฝึกพูดดี ไม่มีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่ฝึก ถ้างั้นนะคะคนสำเร็จก็คงมี มากกว่าคนล้มเหลวเพราะฉะนั้น ปรับที่ โลกภายใน ปรับโลกภายในและรักษาอารมณ์นะคะรู้สึกดี รู้สึกดีกับชีวิตให้ได้ชีวิตเรามีอะไรที่มันดีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเช่นคนที่ยังไม่มีความรักหรือลี่เองก็ยังไม่มีคนรักนะคะ แต่ลี่เห็นสิ่งดีๆในชีวิตนะคะลี่คิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้วันนี้โฟกัสที่ตรงไหน ข้อ2นะคะเขียน master list เราต้องมีพิมพ์เขียวจำได้ไหมคะแอนโทนีโรบินหรือครูจิตวิทยานะคะนักจิตวิทยาหรือวิจัยต่างๆเวลาที่เรามี master list นะคะ เราจะรู้สึกว่าเราเห็นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นบ่อยๆมันคือการหลอกสมองนั่นแหละค่ะสมองของเราหรือว่าจิตใต้สำนึกของเราไม่รู้ว่า อะไรคือเรื่องจริงหรือไม่จริงเวลาที่เราเขียน master list แล้วฟินนะฟินแล้วก็ มั่นใจนะคะว่า คนใน master list อ่ะมันมีอยู่จริงแล้ว key คืออารมณ์ต้อง ปล่อย นะคะ ปล่อยวางแต่คำว่าปล่อยวางคนจะเข้าใจว่าปลงใช่ไหมแต่ปล่อยวางกับปลงเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะมั่นใจว่า คุณต้องมีความรู้สึก ว่าคุณมั่นใจ ต้องการคนนี้จริงๆอยากจะได้คนนี้จริงๆอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เรา ได้คนที่เราต้องการนะทุกคนรักที่ใช่มันจะไม่เหนื่อยนั่นแหละ เขียน master list นะคะและ 2.1 เชื่อ จำได้ไหมคะว่า เมื่อเราเชื่อมันจะเชื่อมกับความคิดจนเกิดเป็นกายภาพจนเกิดเป็นความเป็นจริงเพราะฉะนั้นนะคะระหว่างนี้ต้องมี master list เราก็เชื่อว่าคนนี้มีอยู่จริงไม่ว่า มันมีคำของกูรูด้านจิตวิญญาณท่านหนึ่งนะคะ น่าจะเป็น ของดร.นโปเลียนฮิลนะคะ ท่านบอกว่าไม่ว่าคุณจะคิดแบบไหน คุณก็คิดถูกแล้วทั้งนั้นหมายถึงว่าอภิสิทธิ์เต็ม 100% ของเราคือความคิดของเรา เขียน master list เสร็จแล้วนะคะ ทำอะไรต่อ บางคนรอคอยบางคนสงสัยบางคนเอ๊ะเมื่อไหร่มาเอ๊ะทำไมผ่านไป6 เดือนนะคะปีหนึ่งแล้วทำไมยังไม่เกิด ให้เราระหว่างที่เราเขียน master list นะคะเราก็เชื่อ แล้วให้คุณ วุ่นวายกับตัวเอง มีเป้าหมายมีความฝันเป็นของตัวเองไม่ยึดติดนะคะ แต่เป้าหมายมีใจว่างๆ ใจโล่งๆ ปล่อยวางนะคะ แล้วก็มาเทคนิคที่3เชื่อว่าคุณคู่ควรกับคนใน master list จะทำยังไงให้ตนเองรู้สึกว่าคู่ควร เป็นคนธรรมดาทำงานธรรมดา อะไรก็ธรรมดาหน้าตาก็ธรรมดา แล้วเราจะรู้สึกว่าคู่ควรได้ไง ก็คือไปที่เทคนิคที่4เลยนะคะ เทคนิคสุดท้ายคือ เสียงในหัวที่คุณพูดกับตัวเอง self talk self talk เนี่ยตอนแรกมันไม่ค่อยเชื่อนะ แต่ว่าเวลาที่เราหัดนะคะทำต่อเนื่อง 21 วัน จิตใต้สำนึกของเรานิสัยของเราจะเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อเราฝึก ทำสิ่งนั้นซ้ำๆนะคะ 21 วันนะคะ 30 วัน ทฤษฎีของจิตใต้สำนึกอะทุกคนค่ะนะคะ พูดกับตัวเอง ว่าฉันเนี่ยคู่ควรนะคะ ฉันดึงดูดคนใน master list ได้ แล้วก็พัฒนาตนรอ ไม่ได้รอแบบ ไปวันๆแบบโอ้มาเถอะนะคะ พระเจ้าแบบว่าเมื่อไหร่จะมาคะ พระเจ้าคะจักรวาลคะ ไม่นั่นมันคือการส่งคลื่นนะคะ ความสงสัยออกไป เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำตนเองยังไงนะคะ คนที่เราต้องการแน่นอนมันต้องเป็นพลังงานดีๆ เพราะฉะนั้นปรับคลื่นพลังงานของเราให้ตรงนะคะ กับคนที่เราต้องการอ่ะ ทวนนะคะ ข้อ 1 คือปรับโลกภายในโลกความคิดของคุณ ข้อ 2 คือมี master list นะคะ 3เชื่อว่าคุณคู่ควรกับคนใน master list list ที่ต้องการของคุณจริงๆนะไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะคะ สามารถเขียนโดยที่ไม่มีจำกัด แล้วก็ข้อ 4 การพูดหรือ self talk มีประโยชน์มาก แล้วไม่ว่าเราจะอยากมั่นใจหรือว่าอยากจะทำอะไรเราต้องพูดนะคะ self talk พูดในด้านดีอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือ 4 นะคะ เทคนิคสั่งจิตนะคะ ดึงดูดคนรักที่ใช่ด้วยกฎแรงดึงดูดของความรักอย่าลืมว่า เราดึงดูดสิ่งที่เราเป็น เพราะฉะนั้นเราอยากได้ความรักดีๆ เราต้องเป็นความรักดีๆก่อน ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ไม่ว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราท่านทุกๆคน ขอให้ทุกคนอย่าเสียสมดุล เพราะอะไรเกิดขึ้นแล้ว all is well เพราะที่นี่คือที่แห่งรัก แล้วเจอกันใหม่